เราจะมาลองสกัดเอาเฉพาะประเด็นเด็ด ๆ หรือเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจที่สุด เพื่อให้เห็นภาพรวมของ BBIK ได้เร็ว ๆ กัน ทั้งเรื่องผลประกอบการ กลยุทธ์ ความสำเร็จ ไปจนถึงเรื่องความยั่งยืนความเสี่ยงต่างๆ โดยเราจะอิงจากข้อมูลในรายงานฉบับนี้เป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่ภาพรวมธุรกิจก่อนละกันครับ BBIK นี่เขาทำธุรกิจที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ เทคโนโลยี เน้นเรื่อง Digital Transformation เป็นหลักเลย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วผลงานปี หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาล่ะครับ เป็นไงบ้าง ดูเหมือนจะโตดีทีเดียว
ใช่ค่ะ จากรายงานนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย BBIK เขาทำรายได้รวมไปถึง พันห้าร้อยหก ล้านบาท ก็เติบโตขึ้นจากปีก่อนหน้าที่ทำได้ พันสามร้อยสิบสาม ล้านบาทนะคะ
โหพันห้าเลย
ใช่ค่ะ รายได้ส่วนใหญ่ก็ยังมาจากลูกค้าในประเทศเป็นหลักนะคะ คือประมาณ พันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท แต่ที่น่าสนใจคือเอ่อเริ่มเห็นรายได้จากต่างประเทศเข้ามามากขึ้น แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรจากกิจการร่วมค้าบริษัทร่วมอะไรพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นด้วย เป็น หกสิบหกจุดเจ็ด ล้าน จากเดิม ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ล้านในปี หกสิบหก ค่ะ
ครับ เติบโตได้น่าสนใจเลย แล้วในแง่ความแข็งแกร่งทางด้านการเงินล่ะครับ เห็นมีพูดถึงอัตราส่วนสภาพคล่องด้วย เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ ตัว current ratio หรืออัตราส่วนสภาพคล่องคือ แม้จะลดลงนิดหน่อยนะคะ จาก สามจุดแปดสอง เท่าในปีก่อน มาอยู่ที่ สามจุดหกสี่ เท่าในปี หกสิบเจ็ด แต่ตัวเลขระดับนี้ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งมาก ๆ นะคะ มันหมายถึงว่าบริษัทมีสินทรัพย์หมุนเวียนมากกว่าหนี้สินระยะสั้นที่ต้องจ่ายใน หนึ่ง ปีเนี่ย ตั้ง สามจุดหกสี่ เท่า ก็สะท้อนว่า BBIK สภาพคล่องดีมากในการทำธุรกิจค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าพื้นฐานยังแน่นปึกอยู่ แล้วอะไรเป็นกลยุทธ์หลักที่ขับเคลื่อนการเติบโตของ BBIK ในปีที่ผ่านมาครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
จุดที่เอ่อโดดเด่นมากในรายงานนะคะ คือการวางกลยุทธ์โดยมี AI เป็นแกนกลางเลยค่ะ ผสานเข้ากับทุกบริการหลักของบริษัทที่เขาเรียกว่า Bundle Services Strategy เป้าหมายก็คือช่วยให้ลูกค้าองค์กรเนี่ยสามารถเอา AI ไปปรับใช้ในธุรกิจได้เอ่อมีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็ช่วยจัดการความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะตามมาด้วย ซึ่งแนวทางนี้ก็ช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจ แล้วก็รายได้ใหม่ๆให้ BBIK ได้ดีเลยค่ะ
อืม AI เป็นแกนกลางนี้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ นอกจากเรื่อง AI แล้วก็ยังมีการยกระดับการทำงานร่วมกันหรือ Synergy นะคะ ระหว่างบริษัทแม่กับบริษัทในเครือทั้งหมด สิบห้า แห่งเลย แล้วก็พนักงานอีกกว่า พัน คนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อรองรับการขยายตัวค่ะ
เรื่องความเสี่ยง การที่ BBIK เข้ามาช่วยตรงนี้ได้ ก็น่าจะเป็นจุดแข็งเลย แล้วธุรกิจหลักๆ ที่เอา AI มาผนวกเนี่ยมีอะไรบ้างครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ธุรกิจหลักของ BBIK ตามรายงานนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ ค่ะ กลุ่มแรกคือการให้คำปรึกษาด้านกลยุทธ์ และการจัดการหรือ MC อันนี้ก็เป็นธุรกิจดั้งเดิมเขาเลย ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องวางกลยุทธ์ธุรกิจ การตลาดดิจิทัล ปรับปรุงกระบวนการทำงาน จัดการประสบการณ์ลูกค้าหรือ ซี เอ็กซ์ แล้วก็ยังมีการจัดอบรมพัฒนาผู้บริหารด้วยค่ะ อันนี้ทำผ่านทั้ง BBIK เอง แล้วก็บริษัทลูกอย่าง Source Skills ค่ะ
ครับ
กลุ่มที่ สอง คือการบริหารโครงการเชิงยุทธศาสตร์ หรือ Strategic พี เอ็ม โอ อันนี้ก็จะเข้าไปช่วยบริหารจัดการโครงการใหญ่ ๆ ที่มันซับซ้อน โดยเฉพาะโครงการ Digital Transformation เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าโครงการจะเสร็จตามเป้าตามงบ
อืม เข้าใจครับ
กลุ่มที่ สาม คือการพัฒนาระบบดิจิทัล และให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยีหรือ ดี เอ็กซ์ กลุ่มนี้เอ่อสำคัญมากแล้วก็ขยายตัวเยอะค่ะ ที่น่าสนใจคือ BBIK เขาไม่ได้ทำแค่พัฒนาซอฟต์แวร์แอปทั่วไปนะ แต่ครอบคลุมไปถึงระบบแกนหลักใหญ่ ๆ อย่าง อี อาร์ พี ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยได้แรงเสริมสำคัญเลย จากการไปซื้อหุ้นใน Innovis Solutions แล้วก็ยังรวมถึงพวกระบบ ซี อาร์ เอ็ม การออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ให้ใช้ง่าย ๆ แล้วก็การให้คำปรึกษาเรื่อง Cybersecurity ด้วยค่ะ คือพยายามจะเป็น one stop service ด้านดิจิทัลให้ลูกค้าองค์กรเลย
โห ครบวงจรจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่กำลังมาแรงคือการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่และการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูงด้วย เอ ไอ ค่ะ กลุ่มนี้จะช่วยลูกค้าวางโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลหรือ Big Data แล้วก็พัฒนาโมเดล เอ ไอ หรือ Machine Learning เพื่อเอาข้อมูลมหาศาลมาใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจทางธุรกิจ หรือสร้างความได้เปรียบ ซึ่งธุรกิจเนี้ยจริง ๆ เขามีรากฐานมาจากการร่วมก่อตั้งบจ Engineer ตั้งแต่ปี หกสิบ แล้วค่ะ
ครับ การเข้าซื้อ Innovis กับ Vulcan ที่อยู่ในกลุ่ม ดี เอ็กซ์ เนี่ย ก็ดูสอดคล้องกับกลยุทธ์ เอ็ม แอนด์ เอ หรือการควบรวมกิจการที่ BBIK เน้นใช้เพื่อโตเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ในรายงานบอกชัดเจนเลยว่า BBIK มีนโยบายลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง หรือช่วยส่งเสริมธุรกิจหลัก เพื่อสร้าง synergy แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การมี Innovis ก็ทำให้ BBIK ให้บริการด้าน อี อาร์ พี ได้ครบวงจรมากขึ้น ตั้งแต่ให้คำปรึกษาไปจนถึงติดตั้งระบบเลย ส่วน Bluebik Vulcan อันนี้ก็มาเสริมทัพด้านพัฒนาซอฟต์แวร์โดยเฉพาะทำให้ทีมงานใหญ่ขึ้น รองรับโครงการซับซ้อนๆได้ดีขึ้น เร็วขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งบริษัทร่วมทุน บริษัทลูกอื่น ๆ อย่าง Source Skills ที่เน้นอบรม หรือ EcoX ที่เป็นกิจการร่วมค้าด้าน Digital Delivery ด้วยค่ะ
พอขยายธุรกิจทั้งแบบ Organic Growth แล้วก็ผ่าน เอ็ม แอนด์ เอ ต่อเนื่องแบบนี้ ปัจจัยสำคัญสุด ๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นคนนะครับ บุคลากร โดยเฉพาะธุรกิจที่ปรึกษาที่ต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญสูงมาก บี บี เอส เค เขามีวิธีบริหารจัดการเรื่องคนยังไงบ้างครับ ทั้งที่เป็นสินทรัพย์ แต่ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงได้เหมือนกันในตลาดที่แบบแย่งตัวคนเก่งกันขนาดนี้
เป็นประเด็นที่สำคัญมากค่ะ แล้ว บี บี เอส เค ก็ให้ความสำคัญมาก ๆ เลย มีกลยุทธ์ที่เรียกว่า recruit and retain ที่ชัดเจนมาก เริ่มตั้งแต่การหาคน recruit คนเก่ง ๆ เข้ามา แล้วก็การพัฒนา develop ทักษะให้ทันสมัยตลอดเวลา ในรายงานบอกว่าปี หกสิบเจ็ด เนี่ยจัดอบรมไปกว่า ห้าสิบ หลักสูตรเลยนะคะ มีทำแผนพัฒนารายบุคคล หรือ ไอ ดี พี มีการหมุนเวียนงานให้พนักงานได้เรียนรู้รอบด้าน แล้วก็มีระบบจัดการองค์ความรู้หรือ knowledge management ที่ดีด้วย
ครับ พัฒนาต่อเนื่องเลย
องค์กรนานๆ อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือน ผลตอบแทนที่ต้องสู้ได้นะคะ แต่ยังรวมถึงสวัสดิการต่างๆ โอกาสความก้าวหน้า มีโครงการให้พนักงานร่วมลงทุนในบริษัทด้วยหรือ อี จี พี แล้วที่น่าสนใจคือมีการวางแผนสืบทอดตำแหน่งหรือ succession plan สำหรับตำแหน่งสำคัญสำคัญไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อความต่อเนื่องของธุรกิจ
โอ้โห เรียกว่าดูแลครบวงจรจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่หาคนพัฒนาคนรักษาคนเก่ง ๆ ให้อยู่กับองค์กรนาน ๆ ซึ่งจะเป็นมากจริง ๆสำหรับธุรกิจบริการแบบนี้ ทีนี้ลองหันมาดูภาพใหญ่กันบ้างครับ บริบทตลาดแนวโน้มเทคโนโลยีที่ BBIK ทำธุรกิจอยู่เป็นยังไงบ้างครับ มีโอกาสความท้าทายอะไรที่น่าสนใจ
แนวโน้มหลักที่ยังชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือความต้องการบริการ Digital Transformation เนี่ยยังสูงมาก ๆ ค่ะ ปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปใช้ออนไลน์มากขึ้นในทุก ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะซื้อของทำธุรกรรมการเงิน หรือแม้แต่แนวคิดเรื่อง Virtual Bank ที่กำลังจะมา สิ่งเหล่านี้ก็ผลักดันให้องค์กรต้องรีบปรับตัวค่ะ
ครับ
ถ้าเจาะไปที่ตลาดเฉพาะทางอย่าง อี อาร์ พี ระบบวางแผนทรัพยากรองค์กร ก็มีแนวโน้มโตต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะโซลูชันบนคลาวด์ที่มันเข้าถึงง่ายยืดหยุ่นกว่า ในรายงานเขาอ้างข้อมูลจาก Statista ที่คาดว่าตลาด อี อาร์ พี ในไทยเนี่ยจะสูงถึง แปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี หกสิบแปด แล้วก็จะโตไปถึงเกือบ หนึ่งร้อยสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี เจ็ดสิบสอง เลยทีเดียวค่ะ
ครับ แล้วตลาด เอ ไอ ล่ะครับ ที่ BBIK ให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลย วางเป็นแกนหลักกลยุทธ์ด้วย แนวโน้มเป็นไงครับ
โอ้โห ตลาด เอ ไอ นี่ต้องบอกว่าโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ ค่ะ Statista คาดว่ามูลค่าตลาด เอ ไอ ทั่วโลกจะสูงเกือบ สองร้อยสี่สิบสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี หกสิบแปด นะคะ แล้วจะพุ่งไปถึงกว่า แปดแสนสองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ
โห ตัวเลขมหาศาลมาก
ใช่ค่ะ ปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนก็คือ ปริมาณข้อมูลหรือ Data ที่มันเพิ่มขึ้นมหาศาลทั่วโลกเลย คาดว่าจะสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซตาไบต์ในปี หกสิบแปด ค่ะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็เป็นเหมือนวัตถุดิบชั้นดีให้ เอ ไอ ได้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง นอกจากนี้ในรายงานยังอ้างถึง Gartner ที่ชี้ว่า generative เอ ไอ อย่างพวก ChatGPT หรือโมเดลภาษาใหญ่ ๆ อื่น ๆ เนี่ย จะกลายเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปธุรกิจหรือ business transformation เลย แล้วก็จะถูกเอาไปใช้ในแผนกต่างๆ มากขึ้น ไม่ใช่แค่ ไอ ที แต่รวมถึง Marketing Sales ซี อาร์ เอ็ม บัญชีการเงิน เอช อาร์ ด้วยค่ะ
โอ้โห ตัวเลขการเติบโตตลาด เอ ไอ นี่น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้า เซตไบต์นี่ แทบจินตนาการไม่ออกเลยว่าข้อมูลจะเยอะขนาดไหน แต่ก็ชัดเจนว่าเป็นโอกาสมหาศาลสำหรับ BBIK ที่วางตัวเองด้านนี้ แล้วมีเทรนด์เทคโนโลยีอื่นอีกไหมครับที่น่าจับตามอง
อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเมื่อก็มักจะมาคู่กับ Digital Transformation ก็คือเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือ Cybersecurity ค่ะ เพราะยิ่งองค์กรใช้ดิจิทัลมากขึ้น โดยเฉพาะการทำงานทางไกลหรือ Remote Work การใช้ Cloud มันก็ยิ่งเปิดช่องให้เสี่ยงถูกโจมตีทางไซเบอร์มากขึ้น Statista คาดว่าตลาด Cybersecurity ในไทยจะมีมูลค่าถึง สี่ร้อยสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี หกสิบแปด ซึ่ง BBIK ก็มีบริการด้านนี้รองรับครบวงจรเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ให้คำปรึกษา ตรวจสอบช่องโหว่ ไปจนถึงรับมือเวลาเกิดเหตุ
ฟังดูแล้ว BBIK อยู่ในตลาดที่เติบโตสูง มีโอกาสเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับความสำเร็จที่เห็นจากรางวัลต่างๆ ที่ได้รับในปี หกสิบเจ็ด ด้วย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง
ต้องบอกว่าปี หกสิบเจ็ด เป็นปีทองของ BBIK ในแง่ การยอมรับจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะจากงาน Set Award สองพันยี่สิบสี่ ของตลาดหลักทรัพย์ด้วย BBIK คว้ามาได้ถึง สี่ รางวัลใหญ่เลย คือรางวัล Best CEO กับ Young Rising Star CEO อันนี้มอบให้คุณพชราอาริยการกุล CEO นะคะ สะท้อนความเป็นผู้นำที่โดดเด่น นอกจากนี้ก็มี Best Investor Relations สำหรับการสื่อสารกับนักลงทุนที่ดีเยี่ยม แล้วก็รางวัล Outstanding Company Performance สำหรับบริษัทที่มีผลงานยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
โอ้โห สี่ รางวัลจาก Set Awards
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีรางวัล Outstanding CEO จากงาน IAA Awards for Listed Companies สองพันยี่สิบสี่ อันนี้มาจากการโหวตของนักวิเคราะห์ผู้จัดการกองทุนโดยตรงเลย แล้วก็ยังมีรางวัล Thailand Top CEO of the Year Award สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยค่ะ ถือว่าตอกย้ำความสำเร็จของผู้บริหารสูงสุดจริง
โอ้โห กวาดรางวัลใหญ่ ๆ มาเพียบเลยนะครับ แล้วในมิติของการกำกับดูแลกิจการที่ดี หรือ Good Governance ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ๆ ด้านนี้ก็ทำได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันค่ะ BBIK ได้คะแนนประเมินคุณภาพการจัดประชุมผู้ถือหุ้นหรือ AGM Checklist เต็มร้อยคะแนนต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม แล้ว ซึ่งก็สะท้อนว่าเขาให้ความสำคัญกับสิทธิผู้ถือหุ้น การเปิดเผยข้อมูลที่โปร่งใส นอกจากนี้ยังได้คะแนน CGR หรือ Corporate Governance Report ในระดับ สี่ ดาวหรือดีมาก Very good จาก IOD ด้วยค่ะ
น่าประทับใจมากครับ ทั้งผลงานธุรกิจ ทั้งรางวัลการกำกับดูแลกิจการที่ดี แล้วในมิติของความยั่งยืนหรือ ESG ที่ตอนนี้เป็นเมกะเทรนด์สำคัญเลย BBIK ให้ความสำคัญและดำเนินเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ BBIK ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างสมดุลทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อม environment ถึงแม้จะเป็นธุรกิจบริการที่ไม่ค่อยมีผลกระทบโดยตรงมาก แต่เขาก็เน้นใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า รณรงค์ประหยัดพลังงานในออฟฟิศ จัดการขยะตามหลัก สาม R's คือลดใช้ใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็ส่งเสริมการทำงานแบบ paperless ลดใช้กระดาษค่ะ
ครับ
พันกับการดูแลคนก็คือพนักงาน มีการลงทุนพัฒนาศักยภาพต่อเนื่อง ซึ่งผลสำรวจความผูกพันพนักงานปี หกสิบเจ็ด ก็ได้คะแนนเฉลี่ยสูงถึง สี่จุดหนึ่งสี่ จาก ห้า คะแนนเลยนะคะ มีสวัสดิการที่ดี ดูแลเรื่องความปลอดภัย อาชีวอนามัย มีแผน บี ซี พี รองรับภาวะวิกฤต แล้วก็ยังมีการจ้างงานผู้พิการด้วย ในส่วนของลูกค้าก็รับผิดชอบสูง ผลสำรวจความพอใจลูกค้าปี หกสิบเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมเพื่อสังคมภายนอก เช่น ซี อี โอ ไปแบ่งปันความรู้ในงานสัมมนาต่างๆ หรือกิจกรรม ซี เอส อาร์ อย่างบริจาคเลือด บริจาคของค่ะ
อืม ดูแลทั้งภายในภายนอกเลย
ใช่ค่ะ ส่วนด้านการกำกับดูแลกิจการ governance ก็อย่างที่เล่าไปตอนเรื่องรางวัลนะคะ เน้นความโปร่งใส มีจริยธรรมธุรกิจ มีนโยบายต่อต้านคอร์รัปชันที่เข้มแข็ง แล้วปี หกสิบเจ็ด ก็ไม่เจอข้อร้องเรียนเรื่องนี้เลย มีช่องทางแจ้งเบาะแสหรือ whistleblower ที่ปลอดภัย มีระบบควบคุมภายในที่ตรวจสอบโดยหน่วยงานภายนอก โครงสร้างกรรมการก็มีความเป็นอิสระสูง มีกรรมการอิสระ ห้า ท่านจาก เก้า ท่าน แล้วก็มีคณะกรรมการชุดย่อยคอยดูแลเรื่องสำคัญสำคัญอย่างใกล้ชิดค่ะ
ดูแล้วให้ความสำคัญครบทุกมิติเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องคน ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เราคุยกันมาตลอดว่าเป็นหัวใจสำคัญ ทีนี้มาถึงอีกด้านหนึ่งบ้าง ธุรกิจที่โตเร็ว อยู่ในแวดวงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้ มันก็ต้องมีความเสี่ยงต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง ในรายงานระบุถึงปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญไว้ยังไงบ้างครับ แล้ว BBIK เขามีแนวทางจัดการความเสี่ยงพวกนั้นยังไง
ความเสี่ยงหลักๆ ไว้หลายด้านเลยค่ะ ด้านแรกคือความเสี่ยงจากเศรษฐกิจและการแข่งขัน คือถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวก็อาจจะกระทบงบลงทุนด้านไอทีของลูกค้าได้ แล้วการแข่งขันในธุรกิจที่ปรึกษาก็สูงด้วย BBIK เขาก็บริหารความเสี่ยงนี้โดยเน้นรักษาคุณภาพบริการให้ดีเยี่ยม เสมอ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า แล้วก็พยายามขยายฐานลูกค้าไปอุตสาหกรรมที่หลากหลายขึ้น เพื่อกระจายความเสี่ยง นอกจากนี้ก็พยายามเพิ่มสัดส่วนรายได้ประจำหรือ recurring income แล้วก็ณสิ้นปี หกสิบเจ็ด เนี่ยเขามี backlog หรือโครงการในมือที่รอรับรู้รายได้สูงถึง แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งก็เป็นเหมือนกันชั้นรองรับความผันผวนได้ระดับหนึ่งค่ะ
ครับ มี backlog ตุนไว้เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ต่อมาคือความเสี่ยงจากการลงทุน เพราะ BBIK ลงทุนในบริษัทอื่นหลายแห่ง ก็มีความเสี่ยงว่าผลประกอบการของบริษัทเหล่านั้นอาจจะไม่เป็นไปตามคาด อันเนี้ยเขาก็ลดความเสี่ยงโดยการศึกษาข้อมูลรอบคอบก่อนลงทุน เลือกธุรกิจที่ส่งเสริมกัน synergy อย่างที่คุยกันไป แล้วก็มีกลไกติดตามกำกับดูแลการดำเนินงานของบริษัทที่ลงทุนอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม ความเสี่ยงด้านบุคลากร อันนี้น่าจะเป็นความเสี่ยงที่ BBIK ให้ความสำคัญสูงสุดเลย เพราะธุรกิจเนี้ยขับเคลื่อนด้วยคนเก่ง การขาดแคลนบุคลากรดิจิทัลที่มีทักษะความเชี่ยวชาญสูง เป็นความท้าทายสำคัญ แนวทางการจัดการก็คือกลยุทธ์ Recruit and Retain ที่แข็งแกร่งนั่นแหละค่ะ ทั้งดึงดูด พัฒนา และก็รักษาคนเก่งไว้กับองค์กรให้ได้นานที่สุด
ครับ ก็วนกลับมาเรื่องคนอีกแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบ โดยเฉพาะกฎหมายสำคัญอย่าง พี ดี พี เอ หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ถ้ามีการละเมิดนี่อาจจะกระทบชื่อเสียงความน่าเชื่อถือรุนแรงเลย บี เอส บี ไอ เค ก็เลยมีนโยบาย มีมาตรการป้องกัน แล้วก็อบรมพนักงานสม่ำเสมอ เพื่อลดความเสี่ยงด้านนี้ และสุดท้ายคือความเสี่ยงด้านภัยคุกคามทางไซเบอร์ อันนี้ถูกจัดเป็น emerging risk หรือความเสี่ยงอุบัติใหม่ที่สำคัญมากในยุคดิจิทัล บี เอส บี ไอ เค ก็มีมาตรการป้องกันที่ครอบคลุม ทั้ง firewall การสำรองข้อมูลสม่ำเสมอ มีแผนรับมือเหตุฉุกเฉินหรือ Incident Response Plan แล้วก็ระบบตรวจจับผู้บุกรุก เพื่อปกป้องข้อมูลของบริษัทและลูกค้าค่ะ
พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของ BBIK กันมาพอสมควรเลย ก็พอจะสรุปได้ว่า BBIK ยังคงเป็นบริษัทที่เติบโตได้แข็งแกร่งมาก ๆ บนคลื่นความต้องการ Digital Transformation ที่ยังสูงอยู่ การตัดสินใจ เอ็ม แอนด์ เอ โดยเฉพาะในธุรกิจ อี อาร์ พี และ Software Development เนี่ย ดูจะเสริมเขี้ยวเล็บได้ถูกจังหวะมาก ๆ ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันได้ชัดเจนเลย ทิศทางที่มุ่งเน้นไปที่ เอ ไอ การขยายตลาดต่างประเทศ ก็เป็นแนวทางที่น่าจับตามองจริง ๆ ประกอบกับรางวัลต่างๆ ที่ได้คะแนนการกำกับดูแลกิจการที่ดี ก็ยิ่งตอกย้ำความสำเร็จความน่าเชื่อถือนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วอีกประเด็นที่ดิฉันคิดว่าสำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็สะท้อนออกมาตลอดการคุยของเรา คือการให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับคนหรือบุคลากร ซึ่ง บี บี เค ตระหนักดีว่าเป็นทั้งสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด แล้วก็เป็นปัจจัยความเสี่ยงที่ต้องบริหารจัดการอย่างดีเยี่ยม พอรวมกับฐานะทางการเงินที่ยังแข็งแกร่ง มีสภาพคล่องสูง ก็ทำให้ บี บี เค อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ แล้วก็คว้าโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในอนาคตได้ค่ะ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ มีประเด็นอะไรทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดต่อไหมครับ
เอ ไอ เป็นแกนกลยุทธ์ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย ความท้าทายหรือโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึงละเอียดนักในรายงานฉบับนี้ ที่ บี บี เค และบริษัทที่ปรึกษาอื่นๆ อาจจะต้องเจอ คืออะไร อาจจะเป็นเรื่องของจริยธรรม ethics ในการนำ เอ ไอ ไปใช้กับข้อมูลของลูกค้า หรือการสร้างผลกระทบต่อธุรกิจลูกค้า หรืออาจจะเป็นเรื่องของความเร็วในการปรับตัว adaptability ของคนในองค์กรเอง ที่ต้องเรียนรู้พัฒนาทักษะให้ทันกับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่มันเปลี่ยนไปเร็วมากแทบจะรายวันเลย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันต่อไปค่ะ
ครับ ก็น่าคิดตามจริง ๆ ครับ เรื่องจริยธรรมกับความเร็วในการปรับตัวให้ทัน เอ ไอ นี่เป็นประเด็นใหญ่มาก ๆ ครับ